เอค่ะพูดถึงสักนิดนึงได้ลูกชายกลับมาร่วมวงแล้ว
วันนี้
<laughs> ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
อ๋อ ก็คือความรู้สึกก็คือก็ดีใจอะเนาะเพราะว่าคือแต่คือเราก็มีความรู้สึกแล้วว่าลูกยังไม่ทิ้งเราไปไหน
อืม
แต่ตอนนั้นมันก็ยังถึงไม่ได้ทิ้งไปแต่เขาไปทำธุรกิจมันก็เลยทำให้เราว่าเออเราก็ยังขาดอะไรอยู่
อืม
ทีนี้พอลูกบอกว่าเออโอเคสามารถที่จะกลับมาได้มันก็เป็นสร้างความดีใจให้กับพ่อแล้วก็ น้องๆหรือทีมงานทุกๆคนที่ท็อปสามารถ กลับมาเคียงบ่าเคียงไหล่กับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ก็เป็นสิ่งที่พี่น้องแล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงรอคอยเหมือนกันครับ
วินาทีที่ท็อปติดต่อมา พ่อเอะรู้สึกยังไงบ้าง
ตกลงที่จะมาร่วม
เออ
ครับทีแรกพ่อก็ไม่คิดว่าลูกจะมาเร็วขนาดนี้เพราะว่าหนึ่ง ธุรกิจทางบ้านสองยิ่งเปิดร้านหมูกระทะใหม่พ่อก็เลยคิดว่าน่าจะสร้างภาระความยุ่งยากให้เขา ยืดเวลาไปอีกนานแต่พอเขาบอกว่าทุกอย่างมันเป็นระบบของมันอยู่แล้วแล้วก็คนที่ดูแลกิจการก็
อืม
สามารถที่จะดูแลกันเองได้เพราะว่ามีแต่ญาติพี่น้อง
อืม
เมื่อเลยพอลูกบอกว่าสามารถที่จะกลับมาได้แล้วแต่ก็ยังเหลืองานที่รับไว้อีเวนท์ที่รับไว้ที่เจ้าภาพไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้ ลูกที่เรียกลูกตั้งใจว่าจะเคลียร์ตรงนั้นให้หมดก่อน ทีนี้พ่อเลยบอกว่าไม่เป็นไรมาก่อนเลย เรื่องงานที่รับไว้ก็อันไหนที่ลาหรือเคลียร์ไม่ได้ลูกก็ไปช่วยทางเจ้าภาพเขา ลูกก็เลยโอเคถ้าพ่อไม่ติดตรงที่ว่าลูกมาแล้วลูกขาดหรือลูกลาไปทางงานอีเวนต์ประมาณนี้ก็เลย มันก็ทำให้เราว่ามาเร็วกว่าเดิมก็ทำให้เราดีใจแล้วก็แฟนคลับก็ยิ่งดีใจกว่าเราอีก
อ่ะถามท็อปนิดนึงคะทำไมถึงแบบว่าแบบตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะกลับมาอยู่กับพ่ออีกรอบนึงเงี้ย
ครับผม ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าผมกับพ่อเนี่ยคือคุยกันตลอดแล้วก็เราก็รับปากกับพ่ออยู่แล้วว่าถ้าเกิดเราพร้อมเราจะกลับมาช่วยผมก็เลยคิดว่าณวิธีนี้ผมพร้อมแล้วผมก็เลยบอกพ่อว่าผมพร้อมที่มาช่วยนะครับพ่อถ้าเกิด
อืม อืม
พ่ออยากให้ขึ้นช่วยวงก็พร้อมก็คือขึ้นได้เลยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ขอบคุณพ่อที่
อย่า บอกว่าช่วยสิลูก
ครับไม่
มาอยู่ <laughs> กลับมาอยู่
มาอยู่ไม่ใช่ช่วยวงครับก็คือว่ามาอยู่วงเนี่ยแหละครับก็คือ
เออ
ก็ขอบคุณพ่อที่ให้โอกาสผมแล้วก็ที่สำคัญเลยคือขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ยังให้โอกาสผมแล้วก็รอการกลับมาของผมบนเวทีระเบียบวาทะศิลป์อีกครั้งนะครับ
อืมความรู้สึกของการกลับมามันยังอบอุ่นเหมือนเดิมไหมกับคนในวงสมาชิกในวงคนอื่นๆเงี้ย
สำหรับผมผมคิดว่า มันอบอุ่นยิ่งกว่าเดิมนะครับเหมือนแบบว่ามันมีระยะเวลาที่เราได้ห่างกัน
ใช่ ครับ
มันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรามีโอกาสที่ได้คิดถึง ตรงนี้มากขึ้นแล้วพอได้กลับมาคือแบบเพื่อนๆทุกคนก็เหมือนคิดถึงกันเพราะว่าเราได้ห่างกันไปอย่างพ่ออย่างเงี้ยได้กลับมาร่วมงานกันอีกก็มีความสุขแล้วก็อบอุ่น
อืม
happy มากกว่าเดิมครับผม
อืม
จากนี้ก็จะอยู่กับพ่อตลอดไปเลยใช่ไหมคะ
ครับผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าการเป็นพระเอกหมอลำก็คือก็ต้องเป็นนามสกุลระเบียบวาทะศิลป์นามสกุลเดียวของผมครับผม
ต้าวหยองล่ะครับรู้สึกยังไงพี่เขากลับมาร่วมงานกับเรา
ก็ดีใจครับ เพราะว่าพี่เทาก็เป็นพี่อีกคนหนึ่งที่คอยบอกคอยสอนเหมือนกันครับผม อย่างเช่นมาวันที่มาหาพ่อ ผมวิ่งวิ่งไปหาทุกเต็นท์เลยนะว่าพี่ท็อปอยู่ไหน แล้วก็วิ่งไปหาจนเจอแล้ว ก่อนเลย <laughs> เพราะคิดถึงครับพี่ท็อปเป็นคนน่ารักมากจริงๆนิสัยดีมากครับ
ท็อปขาพอเราได้กลับมาเนี่ยแน่นอนแหละมันจะต้องมีประเด็นดราม่าที่แบบว่าเขามีการพูดถึงกันอันเนี้ยเขามองว่าการที่เรากลับมาเป็นเพราะเราไปไม่รอดหรือเปล่าอันนี้เรารู้สึกยังไงหรืออยากจะบอกอะไรกับคนที่กำลังแบบคิดอย่างนี้อยู่บ้างคะ
ครับ ครับผมอ๋อก็มีหลายประเด็นแล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีประเด็นที่พี่ถามมานะครับ
อืม
ซึ่งผมไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่จะไปได้ดีกว่านี้ ในวงการหมอลำนะครับผมคิดว่า
อืม
ผมมาอยู่บนเวทีระเบียบเนี่ยที่เนี่ยคือที่สุดแล้วสำหรับผมเพราะว่าการที่ผมมาเป็นศิลปินหมอลำเนี่ยคือว่ามาไกลเกินคาดแล้วแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากกลับไปทำหรือผมหยุดไปทำเนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าผมหยุดและขอลาพ่อไปทำอะไร
อืม อืม อืม
ซึ่งทุกวันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าสิ่งนั้นผมก็สานต่อแล้วก็ทำให้ครอบครัวได้จริงๆ
อืม
ก็เลยกลับมายืนบนเวทีระเบียบวาทะศิลป์อีกครั้งนะครับผม
ในส่วนของพ่อเอ๊ะอะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็จะมีเหมือนดราม่าเหมือนกันว่าเหมือนแบบป้อนงานให้ไม่เท่ากันบ้างแบบผลักดันเฉพาะบางคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะรักไม่เท่ากันอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อ๋อ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่ารักไม่เท่ากันแต่คือต่างคนต่างบทบาทต่างหน้าที่ไปใช่ไหมครับต่างบทบาทต่างหน้าที่ทุกคนมีหน้าที่แต่ละหน้าที่ไม่เหมือนกันอย่างท็อปเขาก็ เป็นพระเอกคนอื่นเป็นไหมคนอื่นเด่นไหมก็เด่นเหมือนกันแต่ทีนี้ อย่างรายการหรือคอลัมน์ต่างๆหรือทั้งผู้สื่อมวลชนทุกๆท่านทุกๆ สถานีทีนี้เขาโฟกัสใครเราก็ต้องให้คนนั้นต้องไปตอบโจทย์กับทางสื่อทีนี้เราจะส่งตัวแทนไปก็ไม่ได้
อืม
ทีนี้คนก็เลยมองว่าเอาทำไมต้องให้แต่คนนั้นออกคนนี้ออกคนนั้นไปคนนี้ไปประมาณนี้จริงๆแล้วคือเราให้บทกับทุกๆคนแต่มันก็อย่างว่าคนมองต่างมุม
อืม
บางคนว่าไม่เห็นน้องตัวเองได้ไปไม่เห็นลูกตัวเองได้ไปก็จะพยายามโยงไปให้ว่าพ่อรักคนนั้นมากคนนี้น้อยหรือดันคนนั้นมากดันคนนี้น้อยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่คือโดยเฉพาะสื่อน่าจะรู้ดีว่า เวลาสื่อโฟกัสใครก็อยากคุยกับคนนั้นก็อยากเจอกับคนนั้นใช่ไหม
อา
ครับ
ค่ะพ่อเอค่ะถามถึงงานวันนี้สักนิดนึงได้มาร่วมคัดเลือกสาวๆ Rising Star Miss Grand วันนี้เป็นไงบ้างคะถูกใจไหมคะ
ได้ลูกสาวเพิ่มอีก 7 คนนะครับ
ก็วัดปีนี้รู้สึกว่าความสามารถทุกคนเยอะเยอะกว่าทุกปีเยอะกว่าปีที่แล้วปีนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้เป็น10นู่นแหละ
อือฮึ
ครับเพราะว่าความสามารถเยอะสามารถต่อยอดได้เยอะ
อืม
ครับพัฒนาได้เยอะแต่เข้าใจว่าคือทุกคนพยายามจะปรับให้กรรมการมองเห็นว่าตัวเองสามารถที่จะทำได้ประมาณเนี้ยมันก็เลยบางคนก็อาจจะไม่ถนัดในแนวที่ตัวเองที่ต้องมาโชว์ในวันนี้แต่รู้ว่าทุกคนมีความสามารถแหละก็ดีใจที่ทุกคน
อืม
อยากไปยืนบนเวทีระเบียบ
และ7คนอย่างเงี้ยที่เลือกมามีเด่นอะไรบ้างครับ
<laughs> ก็เด่นก็คือจุดหลักของเราก็คือ Rising Star ก็คือนางเอกหมอลำครับแล้วก็จุดเด่นเราคือเอาคนที่คิดว่าสามารถลำร้อง คือได้คือถ้าร้องอย่างเดียวถึงเสียงดีมันก็เสียเปรียบคนที่ลำได้เพราะว่าคือทุกคนก็ บางคนก็จะมองว่าไหนบอกว่ามาคัดนางเอกหมอลำแต่ทำไมลำไม่ได้มันก็จะมีคำนี้ขึ้นมาครับ
สุดท้ายอยากให้ พ่อเอช่วยฝากตารางงานของระเบียบวาทะศิลป์เลยค่ะรวมถึงที่ว่าเดี๋ยวจะต้องมีการ X กับทางมิสแกรนด์ด้วย
ครับยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามไม่ว่าจะเป็น FC ของระเบียบวาทะศิลป์หรือ FC นางงามทั้งหลายนะครับผมก็ขอฝากคำว่าระเบียบวาทะศิลป์แล้วก็ขอฝากผลงานที่จะมาร่วม X มิสแกรนด์หรือ ผลงานที่จะออกสู่สายตาฤดูกาลหน้านะครับแล้วขอฝากศิลปินลูกๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปตัวหยองหรือตัวนางเอกหรือตัว พระเอกตัวรองของในวงทุกๆคนนะครับอาจจะเอ่ยชื่อไม่หมดเพราะว่ามันเยอะครับยังไงก็ขอฝากให้กำลังใจสมาชิกของระเบียบวาทะศิลป์ทุกๆคนให้มีโอกาสและมีกำลังใจในการที่จะสืบสานวัฒนธรรมอีสานหมอลำทำนองขอนแก่นระเบียบวาทะศิลป์นี้ให้สืบนานเท่านานนะครับยังไงก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ